กฎของการทำให้แฟนเคารพกับสมองคนเนี่ยปฏิบัติกับเราแบบไหนเป็นเพราะเราเนี่ยทำตัวเองครับ คนจะไม่มีทางเคารพคุณและไม่ใช่แต่แฟนเก่าทุกคนที่เจอเราในชีวิตเนี่ยเขาจะไม่มีทางเคารพเราเลยถ้าคุณพูดหรือปฏิบัติต่อตัวเองแบบนี้หนึ่งครับด้อยค่าตัวเองสองการเรียกชื่อเล่นของตัวเองครับสามครับระหว่างมึงกับกูครับคำนี้ก็ คนมันไม่เกรงใจอยู่แล้วครับมันตั้งหน้าตั้งตาที่จะเป็นศัตรูครับเพราะงั้นเนี่ยแฟนเก่าไม่มีทางเคารพคุณถ้าวันนี้คุณยังมีการพูดคุยปฏิสัมพันธ์กันอยู่แม้ว่าสัปดาห์หนึ่งอาจจะมีการคุยกันหนึ่งครั้งหรือว่าหนึ่งเดือนอาจจะคุยกันหนึ่งครั้งจริงๆนี่มันเป็นโอกาสที่จูงใจให้เขากลับมาคบกับคุณใหม่ได้นะครับแค่ลำดับที่หนึ่งเปลี่ยนสรรพนามในการพูดสมัยก่อนอาจจะเป็นบีเป็นบีเป็นหมีด่าลงด่าลิงแล้วแต่ครับ แต่หลังจากนี้ต้องมีแค่ คุณกับผม
ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียงห้าท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ